นี้เรามาดูบริษัทของพี่ตอนนะฮะ พี่ตอนซื้อรถถังมามูลค่า100 ล้านกว่าบาทนะฮะ นะ มาดูนะฮะ มาดูบริษัทของพี่ตอนนะฮะ เอาไปพี่ตอนเป็นไงระวังลูก บอกให้ท่านผู้ชมดิ เป็นยังไง
สวยมาก
ฮะ
สวยมากเลย
สวยมากเลยเหรอ หนูซื้อให้ใครขับ ให้ใครขับบ้างเนี่ย
ทุกคน
ฮะ
ทุกคน
เหรอ
คันนี้จะเป็น
เดี๋ยวพี่ตอนจะพาท่านผู้ชมไปดูรถเก็บกู้รถถังนะฮะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นน็อตนะครับ
หัวฉีดมัน อันนี้เครื่องยนต์มานะฮะนี่ ในเครื่องยนต์มานะฮะ ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ชั้นวางมาฮะ ไม่น่านะครับ มันขับเคลื่อนครับ แรง พลังแรงมันมหาศาลเลยนะฮะนี่
แรงต้องใช้มากเลยครับ
โอ้โห มันใช้พลังมหาศาลเลยเนี่ย
เครนยกนะครับอันเนี้ย
สุดยอดเลยฮะทุกคน
อันนี้ต้องใช้เครนยกนะครับ
ใช่ฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่ามันมีแรงมหาศาลเลยนะ โอ้โห อันนี้คลัตช์มันนะฮะนี่ รถถังมีคลัตช์ด้วยนะฮะนี่ โอ้โห ไม่ฮะ
ครับขับเคลื่อนนะครับ
ใช่ อื้อหือ
มีแก๊สอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ใช่ ฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ มาดูรถเก็บกู้รถถังนะครับ นะ นี่ครับ โอ้โห นะ
ส่วนคันนี้เราเคยรีวิวไปที่เก่านะครับ
ใช่ คันนี้ใหญ่เป็นสองเท่าเลยของคันนี้นะฮะ
คันนี้เหล็กหนากว่าคันเมื่อกี้นะครับ
โอ้โห คันนี้ใหญ่มากเลยนะฮะ ดูตัวเล็กนะฮะ
นั่นมาดู
เอาตัวเล็ก เล็กมายืนฝั่งนี้ลูก มายืนฝั่งนี้ นี่ฮะ เทียบกันไม่ติดเลยนะฮะ กับคันนี้ โอ้โห
เดี๋ยวผมจะลองเช็คเหล็กดูนะครับ
เจ้าของรถถังเช็คเหล็กดิ เออ ไปไป นะ มาดูนี่ต่อ
ไม่ค่อยหนานะครับ
ฮะ
แต่นี่หนามากเลยครับ
นี่หนามากเลยนะฮะ ปึ๊กปึ๊กเลยนะฮะนี่ ฮะ หนาไม่หนาลองดูฮะ โอ้โห คันนี้บอกได้เลยฮะ บอกเลย เป็นรถเก็บกู้รถถังนะฮะ สุดยอดมากเลยฮะ คันใหญ่ครับ คันใหญ่
มีขี้ด้วย
คันใหญ่จริงๆครับคันนี้นะฮะ เป็นรถเครนที่เก็บกู้รถถังนะฮะ
อันนี้โคตรใหญ่เลยครับ
สุดยอดเลย
ใหญ่กว่าคัน
นะ ดูนะ นู่นฮะ
ดูข้างบนสิครับ
ว่าไงเจ้าของรถถัง มาอยู่ตรงนี้ระวัง เป็นไง ครั้งนี้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเร็ว
คันนี้จะมีประวัติอยู่นะครับ
ครับผม
คันนี้
ครับ
มันเอาไว้ ลากรถถังอีกคันหนึ่งนะครับ
อ๋อคันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ อย่างเช่นคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่างนะฮะ โอเคไปลุยกันต่อ จบแล้วใช่ไหมรีวิวจบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
ขอกราบสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ
ขอ กดไลค์กดติดตามมนด้วยนะครับ บ๊ายบาย